คืนที่1มาเราจะ survive รอบนี้
Welcome to your first day as a cop.
โอ้มีสว่านด้วยนะ คะ
Your job is to take 911 calls
โอเค ยินดีต้อนรับ ของงานวันแรกนะตำรวจ
and send our officers to their locations.
คุณ ต้อง take care 911 call แล้วก็
Please head to your office and wait for the
send office ไปที่ location นั้นนะคะ
A few moments later.
Has escaped from jail.
The serial killer
He was last seen heading to the town of Silverstone. If you see him or anything suspicious,
ออกมาจากคุกนะคะหนีออกจากคุกนะคะ
report it immediately.
เราควรที่อะไรนะ handing เราจะควรที่จะเราไล่ล่าเขาหรืออะไรสักอย่างนะคะ อ่านไม่ทันอีกแล้วทุกทีเลย โมจิโมจิสวัสดีค่ะ มี emergency อะไร คะ
I can't find my kid. He's been missing for hours.
โอเค เด็กหาย มีผมอู้เอง <laughs> แย่ จริง
I'm at Area 2.
Area 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ เจ้าหน้าที่ไปแน่นอน รอได้เลย ส่งเจ้าหน้าที่ไป Area <laughs> เปิดประตูให้หน่อยอ่ะเปิดประตูให้หน่อยจ้า จ้าพริก กระจาเซ เปิดประตูยังจ้า จ้ามีคนโทรมายัง อย่าเดินจ้าพริก <laughs> Emergency สวัสดีค่ะวจีวจี
I just saw intruders break into my neighbor's house.
Intruder break คือน่าจะมีเสียงแตกหักหรือสักอย่าง อันนี้พี่ มองไม่แน่ใจ
I'm at Area 4.
อยู่ที่ Area 4 นะคะ เราต้องส่งพนักงานไป โอเค อย่ามายืนบนหัวผู้บัญชาการแบบนี้นะ ทั้งสองคน น่าจะเป็นโทรศัพท์แกล้งกันเลยกับผมร้อยโท <laughs> หลวงประบำรุงอะไร <laughs> บำรุงราษฎร์เหรอ ฉันคิดว่าเราควรที่จะไปที่ store area นะคะ ไปทุกคน มาทางไหนเนี่ย นี่ ไปเลยคุณพริก คุณเซ เอาไป นำไปเลย <laughs> โอเค เอกสาร อย่ายืนเหยียบจ้าพริก ลงมาเก็บของดีๆเลย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนกันไหม อาจจะคิดไปเอง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> พี่บอมองไม่ทัน พี่บอมองไม่ทัน เกิดอะไรขึ้น โอเค โมชิโมชิ กำโดน jump scare คนเดียว <laughs>
I am a witness of a robbery. An armed guy just robbed a store.
มี โจรขึ้นนะคะที่ Lobby Store นะคะ โอเค please รอนะ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณนะคะ
I'm at Area 3.
Area 3 นะคะ ได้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  ส่งพนักงานไป Area จ้าพี่ จ้ายืดเหยียบจ้าพี่ จ้าพี่เปิดประตู กรรมตามสนองแกล้งมีมอมากไปจริงเหรอเมื่อกี้ jump scare อะไรอะมีมออยากเห็นบ้างอะ เราต้องทำความสะอาดนะคะ ใครเอาขยะมาทิ้งเรี่ยราดเนี่ยฮะ จ้าทั้งสองทำความสะอาดดีๆ เรียบร้อย ดีจริงๆ แล้วก็ปิดคอมพิวเตอร์ด้วยนะ ปิดเครื่องแรกละ โอเค ถึงเวลาที่ ปิดไฟแล้วก็กลับบ้าน เลยนะ หลบ <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> หลบหลบ เลือนเลือนอะไรสักอย่างหลบหลบเลือนเลือน คุณพี่กดรับเลยอะ <laughs> พี่ว่ากดรับไม่ได้ ฮัลโหลพ่อจิจินี่พลจิซี่ค่ะ
I can't find my kid. He's been missing for hours.
หาเด็กไม่เจออีกแล้ว เขาหายไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย รอนั่นนะ เดี๋ยวเราไปหานะคะ
I'm at Area 2.
Area 2 Area 2 นี่บ้านมีแต่พ่อแม่ที่ทิ้งเด็กเหรอเนี่ยหรือเด็กอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วก็หายไปแล้ว ได้แล้วเราจะส่งไป <laughs> สวัสดีครับผมหลวงบำรุงพูด <laughs> ไปเช็คที่ห้องน้ำกันดีกว่าว่ามันสกปรกไหม ไปกันทุกคน จ่าพริก ลงมาดิ ลงมาดิ จ่าพริกเปิดประตู ห้องน้ำสกปรกมาก เราจะลองทำความสะอาดนะ
A few moments later.
เสร็จแล้วไปกันเถอะ โมชิโมชิสวัสดีค่ะ
I am a witness of a robbery. An armed guy just robbed a store.
มีโจร ขึ้นอีกแล้วค่ะ โอเค ไปที่ store แล้วเราจะส่งพนักงานไปนะครับ รอได้ มันต้องเป็นอะไรการแกล้งอีกแล้วแน่ๆเลย เราควรที่จะไป รดน้ำต้น เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ เราจะรดน้ำต้นไม้เหรอ ทุกคนช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะ ต้นไม้จะได้สดชื่น โอ้ยต้นไม้เฉาหมดแล้วมั้งคุณพิกรถที่เดียวกันเนี่ย <laughs> ทำไมไม่มีใครไปรถตรงนี้เนี่ยฮะ แค่ น้องต้นไม้ได้ทานน้ำด้วยเอ๊ะ ใครตายแล้ว โอเคครับ ปิดไฟเฉยเลยทำไมมันต้องมีอะไรแน่ๆกับ generator ทุกคนเราต้องไปซ่อม generator กันไปที่ storage area กันเถอะ ไปนำหน้าไป จ่าเซ <laughs> จ่าพิก ระวังตัวเลยนะโอเค เดี๋ยวผมดูแลให้ ทำเสียงเข้มๆมาก <laughs> พอทำเสียงเล็กๆมากไปนี่คือเสียงเด็กๆมากไปนี่คือโดนปิวทุกทีเลย ไปเดินไปเดินนำหน้า เฮ้ยยุบอืออืออือเอ๊ะสาเซ่คุณจะนำหลังเหรอได้แล้วแต่คุณเลย อือยุบอืออือ ใช้งานได้แล้ว โอ้
Run.
นาดีลั่นทุกคน แย่ แย่แล้วจาเซ จาเซไปไหนจาเซหนีไปแล้วแย่ที่สุด เร็วจ่าพริกจะพริกหนีแล้ว แย่แย่ เอ๊ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรทุกคน เราต้องไปแจ้งกับ โทรไปแจ้งเราต้องไปแจ้ง กับศูนย์บัญชาการ report อยู่ตรงไหนคะ โอเคอ๋อ calling help โอเค อ๋อไม่ใช่นี่โดนกล้วย แจ้งครบยังแจ้งต้องเสร็จครั้งเนี่ยกดตรงไหนเนี่ย ดีนะเคยเป็นนักวิ่งโรงเรียน <laughs> ทุกคนต้องเคยเป็นนักวิ่งโรงเรียนจ่าเซ่คุณพูดแบบนี้ไม่ได้นะ คุณเป็นตำรวจได้ยังไงโดยที่คุณไม่ได้วิ่ง อะไรนะ fail ทำไม fail ล่ะ มันไม่ใช่การหลอก แล้ว
Serial killer, which was caught for murdering a family, has escaped from jail.
serial นั
He was last seen heading to the town of Silverstone.
กฆ่า นักฆาตกร แบบน่ากลัวนะคะเขา
If you see him or anything suspicious, report it immediately.
ก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมว่านักฆาตกรนั้นหลุดออกมาจากไอ้นี่แล้วนะคะ แย่แล้วล่ะ <laughs> แย่มากจ๋าเซ และถึงว่าคิดว่าเราควรจะกลับบ้านได้แล้วเราควรทำไงต่อ ปิดไฟ โอเค เอ๊ะ <laughs> พี่วอก็ว่าอยู่พี่วอขี่คุณพี่อยู่ ไปเปิดทีวีเปิดข้อดูดิ jump scare แน่นอนเดี๋ยว โอเคอันนี้รอด ให้คุณพิกเปิด <laughs> อันนี้ก็รอด เอ้ย โอเคตกใจเฮ้ย อะไรเสียงอะไรอ่ะ เสียงมาจากห้องน้ำเสียงน้องหนูแน่เลยจ้าเซ่คุณไม่นัดอีกไปล้างห้องน้ำดิทำไมคุณไม่ล้าง จ้าเซ่ไปดูดิ ทำไมต้องให้จับ โอ้ โอ้จับพริกผมบอกใช่ไหมว่าอย่าเอาขนมมากินในห้องน้ำดูสิ คุณเลี้ยงหนูเหรอเนี่ย ผมบอกแล้วใช่ไหม ต้องพาน้องหนูนะคะ ต้องเหยียบน้องใช่ไหม จ้าพี่ น้อยคุณเอาหนูมากินตรงนี้ด้วยเหรอคุณจ่าพี่ ไปทำงานกันเถอะค่ะ จ่าพี่ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาหนูมากินในห้องน้ำมันเชิญเพื่อนมาเนี่ย จ่าพี่ ออกมาเลยนะ ใครจะปิ้งหนู <laughs> จะกินหนูนาใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยตกใจ เอ๋โทรศัพท์น่าจะพังนะคะ เป็นการแกล้งโทรแกล้งแน่ๆเลย ไปทิ้งขยะกันฉันลืมทิ้งขยะเลยจ้าเซ่จ้าพริกไปทิ้งขยะกันเถอะ เฮ้ยอ๊บเอ้ยอ๊บเอ้ยอ๊บ หยิบขยะ ฝากผู้จัดการหยิบขยะไป สองคนเลย เอ๊ะทำไมมีหม้อมีขยะอีก ไปออกไปข้างนอกข้างนอกไหนอะ นำห้องน้ำกูจากพริก อาจจะตรงนี้แน่เลย จะเซ คุณชายทหารหรือเปล่าเอ้ยคุณชายตำรวจหรือเปล่า คุณออกไปก่อนเลย
Nope.
จะพริก จะพริก จะพริกไปไหน จะพริก จะพริกมันออกห้องนี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ อ้าวเปิดประตูได้ตรงนี้ มันวิ่งผ่านไปเอ้าเหรอ ผมมองไม่เห็น <laughs> เพราะมัวแต่ ซีเรียสกับคุณจาเซ่อยู่ เราจะทิ้งข้างนอกปะคะ นี่ อ๋อมีคนวิ่งผ่านใช่ไหม อ๋อทิ้งขยะตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ เอ๊ะก็ข้างหลังนี่นาต้องไปวิ่งข้างหลังหรือเปล่า อ้าวปิดประตู ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยต้องปิดประตูแหละปิดประตูก่อน เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราต้องปิดประตูล่ะ เอ๊ะเด จ้ามิกคุณทิ้งดิฉันไว้ข้างในห้องน้ำ จริงเหรอ <laughs> มองไม่เห็นเราไม่ได้จำแก You can't hide บอกว่าคุณซ่อนไม่ได้หรอก Escape Escape บอก hide Escape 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 มีมอผู้ เอ๊ะ เอ๊ะ เรา escape ตรงนี้ไม่ได้เหรอคะ เอาติดติดติด แย่แล้ว ขึ้นรถขึ้นรถทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยฆาตกรมา อะไรอ่ะ โดนจับนะคะ เดี๋ยวนะ เราทำอะไรผิดพลาดไปเหรอคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ